น้องใบบัวเดี๋ยวมาตรงกลางเลยนะ วิ่งเส้นตรงกลาง ตรงกลางเลย มาตรงกลางถนนเลย น้องใบบัวกำลังจะวิ่งเข้าเส้นชัยมาครับ อีกห้าสิบเมตรน้องใบบัววิ่งอัดมาแล้วครับ น้องใบบัว น้องใบบัวเข้าเส้นชัยมาแล้วครับ พี่บัวเข้ามาแล้วครับ น้องใบบัวกำลังมาครับ อาซาซาก็ได้ยังเอาก็ได้ ข้างหลังบ่มีคนตามล่ะ อ่ะระวังรถเด้อระวังรถเด้อ ให้รถไปก่อนก็ได้ อ่ะตรงกลางเลยตรงกลางเลย อ่ะ อีกหนึ่งร้อยเมตรครับ จอกมาจอกมา <laughs> ระวังรถ ฮะครับ กลมสุดท้ายเลยมั้ยโอเคนะ <laughs> มันตรงกลางเลยเด้อ ตรงกลางถนนเลย ฮะ นะครับ ผู้หญิงคนสุดท้ายกำลังจะเข้าเส้นชัยครับ โอเคครับเข้าเส้นชัยเป็นที่เรียบร้อยครับ นะครับ เก่งมากครับ
อยู่นี่เอออยู่ดู
ประวัติศาสตร์ต้องจารึกครับวิ่งเข้าคนสุดท้ายจะได้ที่หนึ่ง
ได้ที่หนึ่งนะคนสวย
อยู่ตรงกลางเลยครับ
น้องนุ่นคนสุดท้ายของสนามครับแต่ว่าเข้าที่หนึ่ง
คนสวยนะคะอัน
ในรุ่น สิบหกถึงสิบเก้าปีครับโอ้โหเก่งมากเลยครับ นี่ครับนะ เข้าเส้นชัยทั้งหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว น้องฟุกได้กี่นาทีครับ
ได้สิบสามนาทีครับ
สิบสามนาที
สิบสามจุดศูนย์ศูนย์
ได้เพียเท่าไหร่ครับ
เพจสามจุดห้าห้าครับ
สามจุดห้าโอ้เร็วมากครับเก่งมากครับ
ครับผมครับ
ครับผม
ปกติเห็นแต่ในทีวีว่าตากล้องวิ่งเร็วกว่านักวิ่ง
<laughs> แล้ว
เห็นวันนี้แหละ
ครับผม
นักวิ่งบอกว่ายอมแพ้ตากล้องอย่างเดียว
แล้ว
คุยกับลูกอยู่นะว่าเห็นแต่ในทีวีใช่ไหมว่า
ต้อง อ๋อเหรอครับ
ยอมแพ้แต่ตากล้องนี่แหละไม่ไม่ไม่ดูนักวิ่งนะดูตากล้อง
เอ อ
เป็นงานแรก
เจอ งานหน้าไปท่าอุเทนไหม
ไป
ท่าอุเทนอาทิตย์หน้าเนาะ
ไปค่ะสมัครแล้ว
แล้วก็นครพนมสิบ
ใช่ค่ะ
เย่ใบบัวเก่งมากครับ ใบบัวได้เดินไหม มีเดินไหม
หนูได้เดินอยู่นิดนึงแล้วหนูก็จับ
เหรอ ใบบัวเหนื่อยไหม
เหนื่อยแล้วหนูก็จับจับเอาด้วย
โอ้ อ๋อจังออกใช่ไหมโอ้เก่งมากเลยใบบัว
แล้วหนูก็วิ่งปกติแล้วก็วิ่งเร็วเลย
ใช่ไหม โอ้ นะไหนโชว์ไปอันดับหน่อยครับ โอ้เก่งมากครับเก่งอันดับที่สองโอ้เก่งมากครับ โอเคเลยครับอ่ะ เย่ดีใจด้วยครับดีใจด้วยอ่ะ คนคนนี้ชื่อน้องอะไรครับ
ออกัสค่ะ
ออกัสได้ที่เท่าไหร่ฮะ ที่หนึ่งรุ่นสิบสามรุ่นสิบห้าปีครับ เขียนเท่าไหร่ก่อน
เจ็ดนะคะ
อ๋อ overall หญิงโอ้เก่งมากครับ สุดยอดสุดยอด
ทางตรงกับคุยนี่
อันนี้เป็นจุดให้บริการน้ำครับ น้ำดื่มเรามีพร้อมครับ วันนี้เรามีแซนด์วิชให้บริการครับ แล้วก็มันครับมีมัน มีแตงโมมีกล้วยครับ น้องนุ่นคนสวยของเราครับ นักวิ่งกินได้เลยนะครับตามใจชอบครับ ไม่พอมาเอาใหม่ครับ
บอดื่มไม่บอ
เรามาดูถ้วยรางวัลของงานวิ่งบนแพง U สิบเก้าครับ น้องมิกได้ที่เท่าไหร่ครับ
ที่สองครับ
ที่เป็นไปหญิง แล้วให้พิษบ่
ครับ
อ๋ออ๋อสำรองอ๋อน่าจะสำรองโอเคโอเค เป็นไงครับน้องโตโน่ครับ อันดับที่เท่าไหร่
ที่สาม
อันดับที่สามโอ้เก่งมากเลยครับ ได้เดินไหม เออเหนื่อยไหม
เหนื่อย
น้องยูรี่มาเป็น overall ที่สองครับอันดับที่หนึ่งรุ่นสิบสามรุ่นสิบห้าปีชาย น้องแพรวาอันดับที่สามหญิงครับรุ่นอายุไม่เกินสิบสองปี น้องแอมอันดับที่เท่าไหร่ครับ หนึ่ง รุ่นอายุไม่เกินสิบสองปีหญิง เก่งมากครับ เพิ่งมาซ้อมกับทีมได้อาทิตย์แรกนะครับ ท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดครับ
ได้ผู้ใหญ่ กำนันก็กิน
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับเพราะว่าไม่ได้ให้ตรงผู้ใหญ่กิน
<laughs>
ได้กำนันก็กินได้จ้ะบอก
เอาที่เท่าไหร่
ระบุกินได้แต่ผู้ใหญ่เนาะกำนันตกอยู่ขึ้นเลย
อันดับหนึ่งเหรอโอ้ สุดยอดสุดยอด อันนี้อยู่บนแพงได้
นี่นี่นี่ ซื้อยังก่อน ผู้ครับ ผู้เนาะเดี๋ยวเที่ยวไหน
ที่สองครับ
ที่สองชายรุ่นอายุไม่เกินสิบสองปีครับน้องน้ำพุ ตีเล็กของเราอันดับที่เท่าไหร่ครับ
ที่สอง
อันดับที่สองชายรุ่นอายุสิบหกถึงสิบเก้าปีครับเก่งมากครับ
ผู้ใหญ่ใจเพชรผู้ใหญ่เกียรติพล
ข้างหลังที่รอรับรางวัลนะครับ
กำนันตกเจอคือบอกกินได้แต่ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่กินได้
ข้างหลังที่รอรับรางวัลครับ
กิน
เพิ่มมีเล่นจะนิดเมาไหมลูกเมาไหมฉันได้ยัง